คุณหมอคะพอดีมีเรื่องจะสอบถามนะคะว่าเวลามีกิจกรรมกับแฟนนะคะ แฟนก็เป็นคนแปลกๆนิดนึงนะคะชอบทั้งประตูหน้าแล้วก็ ด้านหลังด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเขาก็ยังใช้แตงกวาเป็น
ครับ
เครื่องช่วยด้วยอะค่ะในการทำกิจกรรมอะค่ะก็อยากรู้ว่าถ้าแบบนี้จะมีการติดเชื้ออะไรไหมคะคุณหมอ
อันนี้เรียกว่าเป็น sex toy ได้เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็หมอก็ต้องยืนยันว่ามันเป็นรสนิยมนะมันก็ไม่ถึงกับว่าผิดปกติ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าเป็นโรคจิต
อ่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือก็มีได้ในคนทั่วๆไปนะครับใช้
ค่ะ
ครับ
sex toy กันได้นะครับแต่ว่าคำถามคุณปิ่นดีอ่ะก็คือว่าแล้วเราต้องระวังเรื่องโรคติดเชื้อยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับแน่นอนว่าคุณปิ่นบอกเลยว่าใช้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะครับคุณปิ่นก็อันนี้หมายถึงทั้งทั้งอวัยวะธรรมชาติและแตงกวาเนี่ยก็ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างนี้ข้างหลังของเราเนี่ยนะครับนะฮะทางก้นเนี่ยมันจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่เยอะมาก
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยจะน้อยกว่าแล้วก็ข้างหน้านอกจากมีช่องคลอดแล้วคุณปิ่นก็ยังมีท่อปัสสาวะด้วย
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแตงกวานั้นได้เข้าประตูหลังแล้วก็มาออกเข้าประตูหน้าอีกที
อืม
โอ
นะครับนั่น้หมายความว่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ที่ก้นซึ่งมีมากมายเลยนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะวิ่งเข้ามาที่
ประตูหน้า
ช่องคลอดได้แล้วก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปในท่อปัสสาวะได้แล้วจะทำให้คุณปิ่นเนี่ย กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความน่าเป็นห่วง
แล้วถ้าเป็นแบบว่าของคุณผู้ชายเองเนี่ยก็คือสมมุติถ้าใส่ถุงยางอนามัยอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนถุงยางอนามัยได้ไหมคะหรือว่าต้องไปล้างเลย
ครับ
เนี่ยประเด็นที่หมออยากจะคุยต่อเลยคุณโน้ตพูดมาดีมากนะครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆแนะนำเปลี่ยนเลยดีกว่าเพราะว่าล้างตอนนั้นช่วงเวลาแบบนั้นนี่มันก็มัน
ค่ะ
มันขัดจังหวะมันขัดขัด feel คุณหมอขัด
ไม่ไม่ใช่เวลาที่ต้องมาล้างเนาะเออ
feel
มันไม่ราบรื่นนะใช่
ค่ะ
แป๊บนึง
ไหมครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวไปขัดสบู่ก่อนไม่ได้
เดี๋ยวจะรีบไปล้างไม่สะอาดด้วย
ครับ
เออเปลี่ยนเลยแล้วก็อันนี้แนะนำสำหรับคนอื่นที่ไม่ได้ใช้แตงกวานะอาจจะอาจจะลงทุนซื้อเป็น
ค่ะ
sex toy นะ
อืม
ค่ะ
เป็นพวก vibrator อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจนะนะครับให้สวมถุงยาง
ครับ
อืม
อนามัยลงไปใน sex toy อันนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสรุปว่ามันมีติดเชื้อสองแบบเนาะ
ครับ
ค่ะ
ติดเชื้อจากแบคทีเรียที่อยู่ในก้น
ค่ะ
แล้วก็มาติดตรงด้านหน้าเข้าไปในท่อปัสสาวะอันที่หนึ่งนะคุณปิ่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า อันนี้อันนี้พูดโดยรวมๆนะไม่ได้หมายถึงแฟนคุณปิ่นนะครับแต่ว่าสำหรับคนสองคนเนี่ยการใช้เครื่องมือช่วยการใช้ sex toy ช่วยเนี่ยถึงไม่ใช่อวัยวะจริงๆเนี่ยก็สามารถจะนำเชื้อไปติดได้นะครับเหมือน
ครับ
กรณีหญิงรักหญิงเนี่ยเขาใช้ sex toy กันเยอะนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็หมอก็เคยเจอคนไข้ซึ่งคนหนึ่งติด เอช ไอ วี อีกคนหนึ่งไม่เป็นแล้วใช้ sex toy โดยไม่ได้สวม condom หรือว่าไม่ได้ทำความสะอาดให้ดีเนี่ยก็ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้
โอ
อ๋อ
นะแล้วติด้มาแล้วด้วยนะครับ
นะครับก็ระวังนะครับคุณมิงครับขอบคุณมากเลยนะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขกับชีวิตรักกับแฟน
ค่ะ ค่ะ